มาวันนี้มาใช้ของแปลกดูไพ่กันมาใช้โปสการ์ด Frozen กันดูกันเลยว่าณขณะนี้แฟนเก่าเรา เขานึกถึง เราหรือเปล่าแล้วถ้านึกถึงนึกยังไงไพ่มันการ์ดมันจะใหญ่หน่อยนะคะเขานึกถึงเราหรือเปล่าอุ้ยภาพผู้หญิงขึ้นสักขนาดนี้ถ้าคุณมีลักษณะที่เป็นคนสวยผมยาวในตาคมเฉี่ยวเนี่ยคนที่เขานึกถึงคือคนนี้นะเขานึกถึงเราหรือเปล่าแล้วเป็นภาพผู้หญิงขึ้นนะก็คงต้องบอกนึกถึงความสวยความงามความแบบมีเสน่ห์ดึงดูดใจของคุณนะคะแล้วก็ ไพ่ของ ความสวยอย่างเงี้ยคือนึกถึงในด้านดีด้วยนะไม่ใช่นึกถึงตอนเราแก่ๆไอ้แบบโทรมๆไม่ได้แต่งหน้านะนึกถึงแล้วอยากกลับมาหาไหมนึกถึงแล้วอยากกลับมาหาไหมอันนี้จริงๆมันเป็นโปสการ์ดนะคะของดิสนีย์เอามาดูกันนึกถึงแล้วอยากกลับมาไหม ไพ่ของเนี่ยคุณดูสิความคิดถึง ความ เหมือนมีแสงสว่างส่องมาแล้วเห็นผู้หญิงเห็นเจ้าหญิงคุณว่าเขานึกถึงแล้วเขาอยากกลับมามะแต่ว่าภาวะของเขาเนี่ยอาจจะยังกลับไม่ได้ได้แต่คิดคำนึงอาจจะอยู่ในห้วงของความฝันว่าถ้ากลับมาได้เขาก็อยากกลับมาดิฉันมองนกเรื่องของการเดินทางไม่รู้ว่านกหรืออะไรอ่ะดิฉันไม่ได้ดูเรื่องนี้นะแต่ว่านกก็คือแทนการเดินทางการสื่อสารแล้วก็คือหันหน้ามาหาผู้หญิงความนึกถึงในการอยากกลับมาหามีแน่นอนค่ะนะคะจากหน้าโปสการ์ด2ใบนี้อ่ะแล้วนึกถึงอยากกลับมาหาแล้วเนี่ยเขาอยากคืนดีกับคุณไหมเพราะการกลับมาไม่ได้แปลว่าอยากกลับมาคืนดีเสมอไปนะมาดูกันจากโปสการ์ดใบสุดท้ายว่า แล้วเขาอยากคืนดีกับคุณไหมขอใบนี้นะอยากคืนดีไหมได้ไพ่ของกวางกวางนี่ต้องอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนใช่ปะแต่คราวเนี้ย จริงๆเขาเมืองนอกไม่มี buffalo เนาะ แต่คราวนี้เขารู้สึกว่าถ้ากลับมาแล้วอ่ะมันมีความแปลกแยกมันมีความแตกต่างคุณจะยอมรับเขาได้หรือเปล่าคุณดูสิกวางก็จะมีสองเขาใช่ปะแต่มีกวางตัวนี้ตัวเดียวอ่ะที่มีแค่เขาเขาเดียวดังนั้นเขาอยากกลับมาแต่เขากลัวว่าจะเป็นคนแปลกหน้าจะไม่ได้รับการต้อนรับเขาจะถูกแปลกแยกอ่ะเหมือนแกะดำหลงฝูงอ่ะไปอยู่ที่ไหนมาพอกลับมาแล้วกลายเป็นแบบ คุณอยู่เขาจะอยู่ท่ามกลางพวกคุณเพื่อนคุณครอบครัวคุณไม่ได้ดังนั้นเขาคิดถึงคุณอยากกลับมาหาคุณแล้วก็อยากคืนดีด้วยแต่กลัวว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับนะคะโอเคถึงอันนี้จะไม่ใช่ไพ่แต่เราสามารถแกะการพยากรณ์ได้จากหน้าไพ่จากสัญลักษณ์นะคะก็แปลกดีก็ต่อไปจะใช้ไพ่ลักษณะนี้โปสการ์ดลักษณะนี้ดูกันเพื่อความสนุกสนานกันละกันนะคะสวัสดีค่ะ